ชื่อเดียวกับช่องเลยครับ มีน ต้องด้านนี้เลยเนาะ MeeN SIAM Vape 48 เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูบริเวณนี้นะ แล้วก็กดแคปหรือกดเข้าดูได้เลยอ่ะเรานี้ อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape 48 กันอีกแล้ว มาแล้วฮะวันนี้ ค่าย Dream Cream ตัวสุดท้ายที่ผมได้มาเลยก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับ ที่ให้มา ลองแล้วก็รีวิวกัน ซึ่ง ผมค่อนข้างเป็นแฟนหลังๆมาผมเริ่มเป็นแฟนค่าย Dream Cream ละซึ่งอยากลองมากๆเลยคุกกี้เอ้าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาครับ เรามาเริ่มดูตัวแพ็กเกจกันก่อนเลย ก็จะเป็น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมมีทุกสีพอดีลืมหยิบไอตัวโดนัท เข้ามานะฮะของค่ายเขา signature 3ตัวเนี้ยทีมเขาเลย แต่เห็นบอกว่าดังมาจากเจ้าตัวนี้มาก่อน Cookie and Cream ก็คือเป็นคุกกี้โอริโอแบบเนี้ย แล้วก็โปะครีมลงไปอะครับ เนี่ยแบบนี้นะ แล้วก็ปลาไซส์ 100 ml จุใจกันเลย ต้องบอกก่อนว่าเป็นของค่ายมาเลย แต่ผมค่อนข้างเชื่อว่ามันเป็นเกรดที่พรีเมียมนะครับ ก็หอมก็หวาน ไม่เกือบทุกขวดอ่ะ แล้วก็มาด้วยน้ำยา PGVG 50-50 ซึ่ง ในอ่ะเพื่อเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ผมไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวจะลองให้ดูทั้ง mod pod และตัวกล่องอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำยาก่อน แล้วเราค่อยมาดูแพ็กเกจรอบตัวต่ออ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมก่อนนะครับ เอาเนี่ยแหละ จะไป ลงไป โอ้ ประมาณนี้พอเนาะ อ่ะ ผมขออนุญาตใส่ pod ไว้ก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูตอนสูบกัน ระหว่างนี้ก็จะให้น้ำยามันเดินไปก่อนครับ ประมาณนี้พอ อ่ะ แล้วก็จะลองให้ดูทุก feel ซึ่งผมเตรียมมาแล้วล่ะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะฮะ จะเป็นลวด ของพี่ลั่นทุ่งนี่แหละ เอเลียน ไมโคร อ่ะ มาดูกันต่อ ส่วนตัวแพ็กเกจดูถึงไหนละ PGVG แล้วนะ แล้วก็มาตรง นี่คำอธิบายต่างๆ นานานะครับ ก็เป็นของค่ายแบรนด์เขาเลย นี่นะรอบขวดแพ็กเกจ มาด้วยขวดธรรมดาไม่ใช่กอริลลาชับบี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าค่อนข้างนี้ผมคุณภาพการันตีแล้วและเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดมกลิ่นก่อนนะ เอามาดมกลิ่น กลิ่นคุกกี้อ่ะ ขึ้นมาเลยแล้วก็มีกลิ่นอมช็อกโกแลตขึ้นมาหน่อยน่าจะเป็นตัวของตัวครีมที่เป็นครีมช็อกโกแลตนะเอาง่ายเหมือนโอริโอผสมกันแล้วบีบลงมาเป็นครีมอะครับ มันจะประมาณนั้นเลยแล้วก็สีน้ำยา ค่อนข้างไม่หนืดนะ เพราะว่าค่ายเนี้ยเขา signature เขา PGVG 50 อยู่แล้ว 50 50 มันก็จะไม่ค่อยหนืดสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมรสชาตินะครับ เป็นกลิ่นคุกกี้ก็จริงแต่มาหวานเลยว่ะ ค่อนข้างมาหวานเลยอ่ะ หวานโดดนำเลย แล้วก็ เดี๋ยวนะกลิ่นคุกกี้ออกคือคุกกี้จะออกกลิ่นมามากกว่าแต่ว่าพอรับลิ้นรับรสสัมผัสเนี่ยจะค่อนข้างเป็นเนื้อที่เป็นครีมหวาน แต่ไม่ค่อยรู้สึกถึงอารมณ์ของช็อกโกแลตสักเท่าไหร่นะถ้าดูจากหน้าปกนะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มจากเจ้า ตัวเล็กกันก่อนแล้วกันนะ นี่5 วอต เปิดเครื่องก่อนหลังจากที่ร้อยน้ำยา เดินเข้าคอยแล้วนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้เป็นคอยโอห์มต่ำเราก็ต้องเล่นสัก40 วัตต์เนาะ กำลังดี มาเริ่มกันจากเจ้าตัวฮาวอกก่อนครับ กลิ่นคุกกี้อ่ะมาคือชิมเป็นกลิ่นคุกกี้ยังไงหรือหวานยังไงมันมาเป็นแบบนั้นเลยครับ ได้อารมณ์กลิ่นคุกกี้ขึ้นมาอยู่แล้วก็ความหวานคือเหมือนตอนชิมเลยอ่ะเรียกง่ายๆว่าตรงปกที่ผมอธิบายไปตั้งแต่แรกมาเกี้ อ่ะ โอ้โหมาถึงล้มหมดเลยชิบหาย ต่อมา นี่นะครับหยดเตรียมมาแล้วเป็นเอเลี่ยนจะอยู่ที่80 วัตต์นะ เอามา ลองก่อน เอา1 2ไป จะรู้สึกได้เลยว่า ความหวานมามากกว่าเดิม แต่จริงๆอ่ะ อันเนี้ย มันจะออกรสชาติชัดกว่าครับ เพราะว่าเป็นลวดเอเลี่ยนอะไรเงี้ยกลิ่นก็ตีโอ้เรียกได้ว่าตรงปกมากเลย เอาง่ายๆอ่ะถ้าคุณมี pod หรือมีตัวเนี้ยได้ทั้งสอง feel เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าหยดสูบมันหวานกว่าฉ่ำกว่าเพราะผมใช้เอเลี่ยน แต่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวนี้นะไอตัวเนี้ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวนี้นะครับ ตัวหยดสูบเนี่ยที่เป็นเอเลี่ยนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไล่เลี่ยกันแต่โอเค ตัวนี้จะดูดมันกว่าหวานฉ่ำกว่าแน่นอนครับ แต่รวมๆแล้วเนี่ย ตรงปกมากๆ ก็ใครแต่ตัวนี้จะออกติดหวานนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีอาการแทงคอ หรือคันคอเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ซึ่งสู้เจ้าตัวป๊อปคอร์นคาราเมลไม่ได้ไอตัวเนี้ยถ้าเพิ่งดูดอะเจออาการแทงคอปาดคอนิดหน่อยแน่นอนฮะ แล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งขออภัยด้วยเป็น Cookie and Cream ที่เป็น nic 3นะครับ ซึ่ง signature ของเขาเนี่ยจะมาเป็น nic 3หมดเลย แต่ว่าเห็นในแพ็กเกจเนี่ยรู้สึกจะมี nic 6แล้วก็เป็นที่เป็นซ้อน nic ไม่รู้ว่า nic 25หรือ30จำไม่ได้ ซึ่งมา generation ทั้ง3รุ่นนี้เลยอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากน้ำยาดีๆไม่อยากพูดยาวมากครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาแล้วก็แบบเกลียดดูกันอะไรประมาณเนี้ย ก็ ขอบคุณมากครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมนะฮะ MeeN SIAM Vape48 แล้วก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 1,000 ผู้ติดตามแล้วค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆเลยรอ ให้ครบก่อนแล้วเพื่อนๆทุกคนจะได้แบบ มันจะได้มีของจงของแจกกับเขาสักทีอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> อ่ะแล้วก่อนจะไปอ้าวอย่าลืมนะ ช่อง MeeN SIAM Vape48 เขามีเพจแล้วนะเฮ้ยพี่เพจชื่ออะไรอ่ะชื่อเดียวกับช่องเลยครับ มีน ต้องด้านนี้เลยเนาะ MeeN SIAM Vape48 เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูบริเวณนี้นะแล้วก็กดแคปหรือกดเข้าดูได้เลยอ่ะเรานี้ MeeN SIAM Vape48 ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ฝากน้ำยา Cookie and Cream ค่าย Dream Cream ไว้ในดวงใจท่านด้วยอ่ะ ถึงเวลาก็ออกไปไหนก็ใส่แมสล้างแอลกอฮอล์ด้วยครับสำหรับวันนี้ MeeN SIAM Vape ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย